มีใครบางคนขับรถได้แล้ว ขับรถให้แม่นั่งได้แล้ว ว้าวว้าวว้าว ลูกชายหล่าขับรถได้แล้วนะ คะ
Take your foot off the gas, because you see that right up here. Just kind of go ahead and land before you stop. Okay? You don't have to step on the brake now, but just
ค่อยๆ slow อย่า
start
เหยียบ คันเร่ง
you can a little bit easy.
คันเร่งไม่ต้องเหยียบ เบรก ค่อยๆเบรกเบรก อู้ good smooth brake good job.
That's more like it.
ก็เห็นหู เออ บ้านเราเป็นฝน แต่ที่นี่เป็นหิมะนะคะ หิมะตก คล้ายๆฝนแต่เป็นเม็ดหิมะให้ลูกชายขับรถให้นะคะ ให้ลูกชายขับรถให้นั่ง ขากลับ เริ่มเก่งแล้ว ต่อไปก็จะเป็นเดี่ยวแล้ว เอารถแม่ไปท่องราตรีแล้ว ยังไม่มีใบขับขี่นะคะ ยังไม่ได้สอบใบขับขี่ แต่ที่อเมริกานี่คือ ถ้ายังไม่มีใบขับขี่ ถ้าอายุ 18 ปีแล้วเนี่ยนะคะ ก็สามารถขับรถ ได้โดยมีคนที่มีใบขับขี่นั่งข้างนะคะ เก่งมากลูก ลองไป เปลี่ยนเลนเปลี่ยนเลนก็ได้เพื่อความปลอดภัยระวัง โอ้ my god เนี่ย เวลาเปลี่ยน เวลาเลี้ยว เวลาเปลี่ยนเลนน่ะ เร็วจังเลยลูก ช้าๆสิลูก โอ้ตวัดพวงมาลัย ค่อยๆ smooth smooth เกาะเลนตัวเอง ใกล้ถึงบ้านแล้วก็ไม่ต้องขับเร็วหรอก พระจันทร์สวยงามวันนี้ นั่นคือพระจันทร์นะฮะ ตีไฟเลี้ยวไปเลยอย่าเร่งสิลูกเบาลงสิลูก จะถึงบ้านแล้วเนี่ยแล้วตีไฟเลี้ยวขวา บอกคนข้างหลังการเลี้ยวขวาเนี่ย เขาจะได้รู้ว่าเราจะเลี้ยว ก็มันซาก็ซาข้างนอกมันพัฒนหอดอยู่คน เอาอย่าเร่งขนาดนั้น
โอ้มันข้างหลังมันชิดเกินไหม
โอ้ my god ไป
อืม
เลี้ยว หักช้าๆอย่าไปตวัดวับ ค่อยๆหมุน สวย นั่นแหละค่อยๆหมุนพวงมาลัยโอ้ย สมาร์ทแม่คือเฮ็ดจังสั้นลูก หนูเลี้ยวยังไม่ถูกต้องเลยนะบอกไว้ก่อนนะ รถตวัดเห็นบ่เมื่อกี้เนี่ย ระวังไปค่อยๆดึงขึ้น อย่าไปกระชากพวงมาลัยนะบอกไว้ก่อนนะมันรถจะ คว่ำ
ไม่เคยทำนะรถคว่ำ
ก็เมื่อกี้เนี่ยกระชากพวงมาลัยคืนเนี่ยค่อยๆดึงคืนไม่ใช่กระชาก
มันไม่รู้สึกอะไรเลย
เอาเข้าจอด ค่อยเร่งยับพุ่งปืดเด้อ เหยียบคันเร่งขึ้นไป แต่เบรกแต่เบรก เอาเข้าพี โอเค good good job ถึงบ้านแล้วค่ะ เฮ้ย ขับรถกลางคืนสมาร์ท ขับรถมาจากโรงเรียน
มันสว่างกันไหมหรือเปล่าแม่ จะเปิดทำไมแฟลช